รายวิชาการจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ วันนี้เรามาใช้ พื้นที่ โครงการไผ่เพื่อน้องในรายวิชาเนี่ยเราให้ เด็กๆเห็นเรื่องของฐานทรัพยากรที่มันมีอยู่ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์หรือต่อยอดไปในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ เรามาถามเด็กๆกันดูตลอดกิจกรรมประมาณสัก3 ชั่วโมงตั้งแต่เช้าเนาะนะครับ เด็กๆได้อะไรกันบ้าง
ลงมือไปตัดไผ่กันมาเองนะคะ แล้วก็นำมาหุงข้าวค่ะ
แล้วก็ได้ ไปเก็บใบเหลียงมาทำเป็นเมนูผัดไก่ค่ะ
จะได้เห็นประโยชน์ของต้นไผ่ตั้งแต่เอารากไปใช้ทำอะไรลำต้นเอาไปใช้ทำอะไร แล้วก็สามารถเอาไปประดิษฐ์หรือว่าทำเป็นสินค้าอะไรเพื่อพัฒนาชุมชน
แล้วก็หน่อไม้ที่ พวกเราได้ไปตัดมานะคะ ก็จะนำมาทำเป็นอาหารในเมนูเป็นแกงส้มนะคะ แล้วก็จะใส่ โปรตีนพืชนะคะ แทนเนื้อหมูค่ะ แล้วก็ได้ลงมือ ก่อไฟด้วยตัวเองกันนะคะ หาฟืน
พวกเรานะคะก็ได้เดินสำรวจป่าไผ่นะคะ แล้วก็ได้ เรียนรู้วิธีการตัดไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการตัดหน่อไม้อะค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไม้ไผ่นะคะ ก็เอามาหุงข้าว แล้วก็ใช้ใบตองนะคะห่อข้าวแล้วก็ใช้หุงข้าวค่ะ
ค่ะและอีกอย่างนะคะเราก็จะได้ใช้ไม้ฟืนของป่าค่ะมาก่อไฟด้วยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านอาจารย์อำนาจรักษาพลนะครับ ซึ่งนำน้องๆนักศึกษามาเรียนรู้ในโครงการไผ่เพื่อน้อง วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมาก เพราะว่าวันครบรอบ 5 ปี วาระ 5 ปี โครงการไผ่เพื่อน้องนะครับ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2562 โดยชมรมศิษย์เก่าแม่โจ้ภาคใต้นะครับ ร่วมกับงานบริการวิชาการและวิจัยของแม่โจ้ชุมพร ถ้าหากว่าขาดพี่ๆศิษย์เก่าแม่โจ้ ก็จะไม่มีโครงการไผ่เพื่อน้องในวันนี้นะครับศิษย์เก่าแม่โจ้ในภาคใต้และก็ศิษย์เก่าแม่โจ้ ทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น 45 ซึ่งก็ได้มาหนุนเสริม ให้กำลังใจ ในการทำงานทำกิจกรรมโดยตลอดนะครับ รวมถึงศิษย์เก่าทั่วประเทศเลยที่ได้แวะเวียนเข้ามานะครับ แล้วก็น้องๆได้รู้จักโครงการไผ่เพื่อน้อง และก็ได้รู้จักการใช้ประโยชน์จากไผ่ได้อย่างครบทุกส่วนครับ
หนูตัวแทนสาขา การท่องเที่ยวนะคะ ขอขอบคุณพี่ตั้งนะคะ ที่ สอนพวกหนูให้พวกหนูใช้พื้นที่ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับป่าไผ่นะคะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณครับน้องๆครับผม
แต่วันเกิด
วันเกิด
โครงการไผ่เพื่อน้องนี่นะ
โครงการไผ่เพื่อน้อง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดโครงการไผ่เพื่อน้อง